สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็มาดูหลังบ้านลุงนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรกันนะคะ
เออมันสามันผู้ใดเถียงกันไปโป้นะ
นั่นแหละต้อง test อย่างที่บอก
นี่นะคะโอ้เป็นการผสมปูนนะคะ
test แต่ละชิ้นเนาะ เดี๋ยวน้องเราต้อง test เลิกงานแล้วต้อง test อีกทีหนึ่งอ่ะ
ไปโป้แล้วซื้อมาสามอัน
หาย
อืม
เนี่ยเห็นอันเดียวเราบัดนี้
ที่มันเอ็นอยู่ให้
เถียงไปโพซื้อมาให้สามอันนะครับเห็นอันเดียวนะครับ
ในเครื่องของเครื่องของเต็มเลยเครื่องของได้ก็มาให้
ผสมปูนไปนู่นเหรอ
การผสมปูนนะคะ
นี่นะ ยังไม่รู้ทำ
ก็ ขึ้นมา เอ่อลุงคุณบอกว่าเพิ่มมาอีกสามก้อนเนาะ แต่ว่ามันจะอยู่ที่เมตรแปดสิบ
เราก็ได้ผสมปูนนะครับ
ถ้าถ้ายังถ้าถ้าสามก้อนแล้วยังอยู่ที่ไปก็
ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
ขอขึ้นไปอีกเนาะแต่ว่าเอาเอาระดับสามก้อนไปก่อน กินลำไยนี่
ไงล่ะกินลำไยเยอะเข้าสิ
น้ำน่ะ ไปเอาสายยางฝั่งนู้นมาก็ได้ตุน
แต่ยางเราก็ยากให้คักเลยไฟเขียวนะมันปืน
บอก คือเห็นมัน ซักสื่อขึ้นมา
อันนี้ตักแค่ชั้นนี้ก็พอละมันใช้ไม่หลายปูนค่ะ
นี่นะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้
นี่นะคะ ก็เป็นการผสมปูนนะคะ
โอ้ยใช้ยังไม่เป็นอันเพื่ออะไร ให้ยินหรือเอาคำว่าเบียนหัว เอฟ ซี ก็ได้
เมื่อนอนเนาะ
เมื่อคืนน่ะกลับก่อนเหรอ เมื่อคืนไปไหน
ดูอยู่ไปอยู่
อ๋อไปอยู่เนาะ
ครับ
คนมันเยอะเลยป่ะ
ต้นเยอะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นวันเกิด
เจอไว้เนาะครับ
ซื้อไว้
แต่ว่าเราก็ทำงานต่อแล้วคือ น้องๆก็ ขนาดผมมาเป่าเป่าเค้กแล้ว
ซุนนี่ผสมปูนไปไหนเหรอซุน
ไปแล้วไปยังลูกน้องยังทำงานอยู่ไป
ซุน ผสมปูนไปไหน
ของอยู่
ก็
ก่อกำแพงบ่
ครับ
อืม
ไป ไปพังเลย
เนี่ยนะคะ เป็นการ
ไปร้านกาแฟมา
ผสมปูนก่อกำแพงนี้นะคะ ก่อกำแพงขึ้นตรงนี้นะคะ นี่นะคะ
ทำไมไม่เรียกช่างไฟ
เออ
ผมก็ที่ นะไปไปเรียกว่าผมก็อยู่ด่านแล้วก็ตอนแรกมันใช่บ่
นี่นะครับก็
โอ้พี่บังเด้อ
นี่ ครับผม
ไปแล้วก็ อ๋อ ผมมีเค้กมาตั้งเนาะเปิดไฟ Happy Birthday
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับช่องฮาร์ดกกอกนะครับไลน์นี้นะครับก็มาดูนะครับ
เราก็ไม่ได้ไม่ได้จัดสักทีนะครับ เราไม่ค่อยได้จัดอยู่แล้ว
ทางต่ำครับก็กำลังมาก่อสร้างรั้วทำรั้วรั้วหลังบ้านลุงนะตอนนี้นะครับ
หลายปีแล้วที่ไม่ได้จัด
เซอร์ไพรส์นะครับ
ว่าสิบกว่าปีแล้วเนาะ
นี่นะครับก็กำลังเตรียมผสม
เคยจัดมัน
ปี
ปูนนะครับ เพื่อที่จะทำหลังบ้านลุงนะครับ
ปีเกือบยี่สิบปีนะครับ
มันบ่คือสมัยแต่เด็กน้อยเนาะ
แต่เด็กน้อยก็พอ
เด็กน้อยนี่จัด
ในเด็กน้อยฮอดวัยรุ่นเนาะ
พอได้จัดครับ
อืม เด็กน้อยนี่
อันนี้ส่วนมากเราก็
กินครอบครัวหรือว่าไอ้
แทบจำ ลืมวันเกิดตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าเออเราก็ทำงานอย่างนี้แหละ
ไม่รู้เลยซ้ำว่าเมื่อวาน
นี่ก็เป็น
เออเราก็
เป็นวันเกิด
บรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ไม่ดูไม่ดูเวลาไม่ดูวันที่ครับ
เฮ็ดงานอย่างเดียวเนาะ
ตื่นมาแล้วก็ วันนี้จะทำอะไรจะทำงานแบบไหนนะครับ
วางแผน
เราเราก็วางแผนงานนะพรุ่งนี้เรานี่มาทำบ้านมาทำรั้วอย่างนี้แล้ว
ครับก็ ช่างนะครับ
ก็วางแผนแต่งานนะตื่นมาจะตื่นกี่โมงเท่านั้นแหละ
ก็กำลังผสมปูนอยู่ณตอนนี้นะครับ
ไปแอดไปซื้อแอดไปซื้อของขวัญให้นะมันยังว่ามันแล้วทำไมแปลกๆปกติไปในเมือง
ที่ ทำงาน
จะต้องชวนกันไป
นี่ไปคนเดียว
ไป ไปคนเดียวมันก็แปลกอยู่นะแล้วก็โทรศัพท์แบบคุยกับใครก็ไม่รู้นานสองนานแต่ละครั้งอ่ะ เหมือนกับว่าคิดว่าพี่อะมีกิ๊ก
อืม
<laughs> เมื่อประมาณสองวันนี้นะ
สงสัย
สงสัยสงสัย
ความจริงก็เปิดเผยแล้วเมื่อวานเนี้ย กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
นี่นะครับ
หลังจากเซอร์ไพรส์เค้กไป
ก็คุณจอสุยาสวัสดีนะครับ
เซอร์ไพรส์มากนะเมื่อวานบรรยากาศ
ก็สวัสดีนะครับ
มันร้อนตรงนั้นมันร้อนมาตรงนี้ก่อน
แล้วแล้วคนจัดงานเขาดีมากคุณพี่
ครับ
ก็กดมากัน
คุณวิ
ไปหาที่นั่งก่อนวันนี้
เลยนะครับแล้ว ครับผม
ยืนเหรอ
จ้ะ
นี่นะครับทาง
ใช่
ยืนเหรอ
ใช่แบบว่า
ยืนมันจะขึ้น
ปูนอยู่ตอนนี้
โอเคมากเลยอ่ะ
ลายดูช้ามากเลย้เน็ต
โอ
แบบสามารถรับงานที่ไหนได้เลยอ่ะ
เน็ตดีอยู่ป่ะ
โอ้ยคนดูเยอะจังตั้งแต่มีคลิปปังนี่
โอ้ยแต่ก่อนยังร้อยกว่านู่นนี่เหลือน้อยน่ะ
สุดยอดสุดยอด
กดไลค์กดแชร์
สุดยอดสุดยอด
อ๋อกดให้แล้วค่ะนะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ดันดันดันให้ให้สองหมื่นก่อนเร็ว
สองหมื่นนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณส้มเกี้ยงนะคะ
ติดตาม
นี่นะคะก็
ค่ะ
น้องใหม่
สวัสดี
อ่า
น้องใหม่
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
คิดอ่าคิดดีพูดดีทำดีต่อไปครับเพื่อนขอบพระคุณค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะทำรั้วหลังบ้านลุงนะคะ
กดไลค์ให้แล้วเราจะมาดูเขาทำรั้วนะคะทำรั้วต่อนะคะทำรั้วทำตรงไหนต่อทำตรงนี้บอก
นี่นะ
อ๋อเสริมตรงนี้ใช่ไหม
นี่นะคะ
เสริมขึ้น
อ๋อเสริมขึ้นนะคะค่ะ ก็รั้ว
พระดีกว่า
จะต้องเสริมรั้ว
นี่นะคะก็
ที่ของลุงขึ้นนะคะเสริมรั้วนี่ค่ะมันจะต่ำค่ะ
ทำตรงนี้ให้เสร็จนะคะรั้วเหลือก็ประมาณ
แล้วบนนะ
ต่ำแล้วจะเสริมรั้วขึ้นอีกนะคะ
สามล็อกนะคะ เราสามล็อก
ค่ะตอนนี้ก็ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ไม่มีอะไรครับไลฟ์สดอยู่
ส่งงานเลยต้องหาส่งงาน
นะคะเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เสริมรั้วบ้านแต่ไม่ไม่ทำค่ะ ไม่ไม่ไม่เสร็จเลยนะคะรั้วบ้านนะคะต้องเสริมรั้วบ้านเลยขึ้นนะ
นี่นะคะรั้วบ้านลุงนะคะ ที่ยังยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือล็อกนี้นะคะสองล็อกนะคะ แต่จะวางวางอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอิฐบล็อกนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองถึงสามบล็อกนะคะเนาะ สองถึงสามแถวนะคะ นี่นะคะเนาะอันนี้เราก็มาดูนะคะ ช่างตั้มแล้วก็ช่างซุนกำลังทำ นะคะ
ปูน
ไอ้พาดยุพุ่นป่ะ
ครับ เพิ่นสิติดฝาเฮ้อ
นี่นะคะ แล้วก็ทยอยทำนะคะให้เสร็จนะคะ
โกบ่เป็น
คุณพรณภาสบายดี สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะส
ว่านวลลาจัก
ปูนต้องพอดีด้วยนะไอ้เนาะปูนก่อน
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
ตัวนี้เป็นปูนสาบเสือพัดนี่นะ
นี่นะคะขอบคุณมากนะคะ
ได้คือกันป่ะพี่
ได้
เอามาก่อกันเลย
สาบนวลได้ตัวนี้ สาบมันนวลกว่าอีซีพวกนั้น
ปูนเสือเนี่ย
ครับมันนวลมันงามมันละเอียด พวกปูนนอกนะโอ้พวกเป็นผ้าก็เรา
น้ำฉาบเขาต้อง
ครับตัวนี้สาบโอ้นวลงามเสียเด้อนี่สีออกมา
เขา เขาต้องฮอนไส้ปะ น้ำฉาบไหม
ครับฮ้อนนะเพราะว่ามันเม็ดดินเม็ดหยังมันปนมาต้องร่อน
อืมฮอน อ่า ให้มันละเอียดเนาะ
ถ้าเออถ้าก็เราบ่ร่อนก็ได้
นะ
มันละเอียดเพราะว่าเอาเม็ดทรายล้วนๆลงนะครับบ่เอาสิ่งเจือปนลงไปนำ
นี่ค่ะก็เป็นการผสมปูนเพื่อที่จะฉาบกับอิฐบล็อกนะคะ
ปูน